สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ที่ สิบหก เดือนสี่ สองห้าหกหก นะคะ สวัสดีความสดชื่น สวัสดีเพื่อนเพจทุกบ้าน สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พามาชมความสดชื่นของธรรมชาติในป่ามะขามนะคะ ใบไม้เริ่มขึ้นเขียวเต็มต้นเป็นบางต้นแล้วนะคะ ความสดชื่นความร่มรื่นกำลังจะเข้ามาอีกรอบหลังจากที่ความร้อนทำให้ใบไม้เราร่วงเต็มไปหมดตอนนี้เริ่มเขียวขึ้นมาเต็มบางต้นแล้ว บางต้นกำลังใบใหม่กำลังขึ้นมาเต็มต้นเลยนี่นะคะ สวยงามมากๆ อันนี้เป็นแปลง เป็นแปลงพริกของเรานะคะ ต้นพริกสวยแล้ว มีต้นพริกต้นมะละกอ แปลงฝั่งนี้ก็เป็นแปลงใบบัวบกนะคะ ก็กำลังขึ้นมาแล้ว ใบบัวบก ฝั่งนี้เป็นแปลงพริก ฝั่งนี้ก็เป็นมะเขือเทศ แล้วก็บุ แล้วก็มีพริกเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็มีบวบ บวบกำลังขึ้นเขียว แล้วฝั่งนี้ก็เป็นโหระพาใบแมงลัก แล้วก็ผักบุ้งเราเหลือแค่นี้ อันนี้ก็คือต้น ต้นข้าวโพดหมามาลุยจนต้นเอียงหมดแล้ว บางต้นก็ตายแล้ว อันนี้หมามาลุยต้น ต้นหลุดเลยค่ะ หมามาลุยต้นหลุด น่าสงสารข้าวโพดมาก โดนหมามาลุยจนหักหมดแล้ว อันนี้ก็มันเขียว วันนี้ก็เหี่ยวหมดเหมือนกันสองต้นเลย ส่วนต้นนี้ก็ดูสิคะ หมามันมานอนทับ แล้วก็ใบ ใบก็ขาดร่วงหมด อันนี้ก็ต้นนี้ก็หัก ก็พูดต้นเอียงหมดละ มันหายไปตั้งหลายต้น ส่วนผักบุ้งก็มันก็มานอนทับตรงนี้ถอนออกแล้ว เหลือแค่ เหลือแค่ผักบุ้งนิดเดียวที่มันไม่ทับ มันไม่เละนะคะ หมาน้อยมันมาลุย มันมาวิ่งเล่นแล้วมันก็มานอนทับ เพราะว่าตรงสวนผักมันจะเย็น เพราะเรารดน้ำเช้าเย็น มันก็จะมาลุย มันก็จะพังหมด ธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาติ สวยงามมากๆเลยนะคะสวัสดีทุกคน วันนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ